จะเลิกน่ารักกี่โมงพี่อยากให้เลิกน่ารักกี่โมงอะคะ ถักเปียน่ารักจังเลยโอ้ยขอบคุณค่ะ14อีกครั้งไหมคะหนูเหมือน14อีกครั้งไหม เหมือนไหม สวัสดีค่ะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เหมือนนาจาเลย เหมือนนาจา
นาจาในหนังจีน
อ๋อแบบอู้ น้องเป็นสาว <laughs> เพลงนี้ติดหูหนูมากเลยไม่รู้ทำไมเด็กลง10 ปีจริงเหรอคะ จริงนะหนูก็ว่าจริงอยู่ หนูเหมือนกลับไป18อีก14อีกครั้ง องค์เทพสามอะไรนะองค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตามาโดนใจรวยอุ้ยพี่ลูกดิ๊กสวัสดีค่ะรวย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 
ดูนาน
พี่ดุกดิกดูหนูนานๆนะคะเดี๋ยวนาจะเป็นเด็กขอนแก่นแล้ว ใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูไม่อยากเพลงพี่แจ๊ดต้องมา ต้องซิ่ง ต้องวิ่ง ต้องซิ่ง ต้องวิ่ง อยู่จริงๆวิ่งไม่ได้ วิ่ง ซิ่ง วิ่ง ซิ่ง ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้ สวัสดีค่ะ แจ๊ดนักร้องหรือแจ๊ดไหนคะพี่แจ๊ดนักร้องค่ะไม่ใช่พี่แจ๊ดตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่พี่แจ๊ดคนนี้
ไม่ใช่พี่แจ๊คผู้จัดการ
อ๋อไม่ใช่พี่แจ๊ดผู้จัดการนะคะพี่แจ๊ดนะคะใช่หนูตกเก้าอี้มาค่ะนี่ดูดีแดงยังแดงอยู่เลยเนี่ย
โอ
แขน้
ไปเปิดทำไม
ไม่ได้เปิด นี่แค่นี้ ไม่ช้ำค่ะแต่แดงเพราะว่ามัน
ถามนั่นแหละ
ขูดลงไปกับโต๊ะ
พี่บอสบอกรายงานตัวแล้ว
นอนยังไง อะไรนะคะ
พี่บอสบอกรายงาน
เอามารายงานตัวน่ารักมากเลยค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะด้วยน่ารักมากครับ ไม่คือหนูมันเป็นเก้าอี้นั่งใช่ไหมคะสีดำที่เหมือนอาจารย์นั่งแล้วมันนิ่มแล้วหนูก็เลยเอามาต่อกันแล้วที่หนูจะนอนลงใช่ไหมคะแล้วตูดหนูก้นหนูอยู่ตรงกลางของเก้าอี้แล้วหนูจะขยับก้นไปไว้เก้าอี้ตัวนี้เพื่อที่จะได้ตัวนอนลงอย่างนี้แล้วหนูก็ ร่วงลงมาเก้าอี้มันแยกแบะอย่างนี้หนูก็ไหลลงมาเลยอยู่ตรงนู้นแม่หมอนแดง ขอโทษของการนอนหนูไม่ได้นอนในคลาสหนูประชุมเสร็จแล้วแล้วหนูก็แบบจะตัดคลิป teaser ทำ teaser ใช่ไหมคะเพราะวันนี้มีส่งคลิป teaser ให้อาจารย์ตรวจแล้วหนูก็จะแบบนอนตัดดีๆอะไรอย่างงี้สรุปหนูร่วงเก้าอี้ พื้นไม่เป็นไรค่ะแต่ก้นหนูเนี่ยกับอะไรอะคะ กับแขนหนูอะขูดโต๊ะ พี่จีสวัสดีค่ะ
น้องหนูจะขายเลยนี่พี่ระวังไปกับใครก็ได้
รันไม่รับมุกอะไรเหรอคะ ไหนอะโยนมุกมาสิ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ แล้วหนูต้องตอบอะไรอะ
ไม่อันนี้จบอันนี้ไม่มีมุกต่อ
อ๋อ PK กับนิ้นเหรอคะวันนี้ทำไมทุกคนรู้ว่าหนู PK อะ
ก็เมื่อวานหนูพูด
อ๋อก็ลอง ซ้อมไม่ได้สระเมื่อเช้าหนูสระผมแต่ว่าวันนี้หัว
เขาถามทาโร่ผูอะไรเขาจะเอาหนังยางเขาไม่ยอมเอาของแม่
เขาจะเอาอันนี้ค่ะของเขาจะต้องเอาของหนูด้วยต้องเอาจากข้อมือของแม่เขาไม่ยอมเอา
ถามพี่ว่าเราสิคะวันนี้ขายดีไหม
พี่ว่าลาวันนี้ขายดีไหมคะ อ๋อใช่หนูอยากลอง PK เดี๋ยวว่าจะลอง PK ก็พวกพี่ๆเขาถามเก้าอี้เป็นไรไหมใช่ไหมเห็นนิ้นบอกอยู่ว่าพี่ถามว่าพื้นเป็นไรไหมเก้าอี้เป็นไรไหมไม่มีใครถามหนูสักคนว่าหนูเป็นอะไรไหม ไม่มีใครถามหนูเลยอ่ะ เศร้าอ่ะ ข้างๆร้องเพลงอะไรข้างๆร้อง <coughs> แล้วก็ เราก็พยายาม หนังยางเอาหนังยางข้ามมาอย่างเงี้ย วันนี้ต้อง3แต้มเพื่อจะฝูงได้ก็แล้วคือโรโบคอป ใช่ค่ะ เจรันเจ็บนะโล โลโลควรนะ ทรงผมนี้เหมือน 15
ดีจ้าน้องรัน
สวัสดีครับ3 ถึง 4ไงได้ ไม่ติด
4 3
อุ้ยขอบคุณสับแป้งแต่งหน้านะคะ พี่รันร้องเพลงให้ฟังหน่อยน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีอ้าย เล็บ อุ้ย อีสา เล็บยาวอ่ะน้อง น้องเล็บยาวต้องไปตัดเล็บแล้วนะเราอ่ะตัดเล็บนะเล็บยาวมันเจ็บ ตกใจเลยหนูก็ตกใจเหมือนค่ะเต็มมือเลยตอนเนี้ย
คืนนี้เท่าไหร่ดีแมนยู
คืนนี้แมนยูถ้าวันนี้หนู PK ชนะหนูก็ 3-0 ไปเลย หน้าใสมากหน้าใสมากเพราะว่าหนูเพิ่งอาบน้ำล้างหน้ามาค่ะ ตัดเล็บน้องใช่ไหมครับใช่ค่ะตัดเล็บน้อง หนูไม่เคยตัดเล็บให้ทาโร่เลยหนูไม่กล้าตัด คืนนี้เล็บ <laughs> ลิเวอร์เรากี่ลูกดี
กี่ลูกก็ได้แต่ให้ชนะ
อะไรก็ได้ค่ะกี่ลูกก็ได้แต่ว่าขอให้ชนะก็พอค่ะ
วันนี้ชนะอยู่แล้วแม่ไม่ใส่ <laughs> แม่ใส่เสื้อลิเวอร์ไหมพี่เวลาเขา
แม่ไม่ได้ใส่ค่ะวันนี้ชนะแน่นอนเพราะแม่ไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะคะ
คืนนี้เชลซีชนะแมนยูใช่
ใช่ค่ะ อุ๊ยแต่ว่าถ้าทุกคนแบบไอ้นี่อ่ะ ให้หนู PK ชนะไม่แน่นะ ไม่แน่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ ขอดีๆขอครับ ขอครับก่อนขอครับ ขอครับ
แมนยูมาแน่ๆมาไหน
ไหน ไหน เห็นแต่นก ไม่เห็นเลย PK ทางใจได้เนี่ยเดี๋ยวนะ ดูสิ
พูดไม่ถูกพูดไม่เข้าหูขออนุญาตออกไลฟ์
โอ้ยแรงอ่ะ นี่ โกรันจะดู
มาแล้ว
อะไรนะคะ
พี่แมว แมวนรกอะไรเนี่ย เออพี่แมวนรกก็มาแล้วสวัสดี
ก็ สวัสดีค่ะไม่หรอกค่ะก็ใครชวน PK ก็ PK ค่ะวันนี้ใครชวนมาหนูรับหมดค่ะเผลอๆหนูอาจจะไปชวนเขาด้วย
เปลี่ยนเป็น3 ทุ่ม ไปตามก่อน
อ๋อ ไม่เอา ใส่ฝากคุณแม่ใส่เสื้อแมนยูทีครับ
ไม่มี
น้องเจรันเพิ่งเปลี่ยนยางรัดผม
น้องก็เอาสีดำขึ้นมารัดนะเราหยิบให้เขา ดู เมื่อกี้พี่เขาบอกเปลี่ยนเป็นสามทุ่มครึ่ง
อันนี้ไหม ได้
เขาไปตามคนก่อน
แมนยูมาแน่อ๋อ เอาเลยค่ะ
มาไหน
โอ้ยปวดหลังขอบิดตัวแป๊บนึงนะคะทุกคน ทำไมทาโร่เป็นคนขี้เบื่อ
ให้ใครในบ้านใส่เสื้อแม่มีแต่ของโกรันคนเดียว
มีหนูมีแต่หนูอะมีแมนยูแค่ตัวเดียวที่วันนั้นไปกินข้าวแล้วพี่นิกกี้ซื้อให้ไงคะ
วิมีขาหื่นอาวุโสมาค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับ พี่ชูชัยสวัสดีครับ
ชูชาติเหรอหรือชู
ชูชัยชู CH
ทีนะลูกชูชาติ
ชูชาติ ดีนะไม่มีชื่อเชลซี
วันอาทิตย์จะมาช่วยขายก๋วยเตี๋ยวพี่วราอีกไหม
พี่วาลา ช่วยขายพี่ทันล่าช่วยขายอยู่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวงง <laughs> ทำไม พูดก๋วยเตี๋ยวทีฮัลโหลทำไง ก๋วยเตี๋ยว เมียว เมียว เมียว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  เมียว เมียว เขาไม่ได้หิวเขาอยากได้อันนี้ค่ะแต่หนูว่าเพิ่งเปลี่ยนมาหนูเปลี่ยนมา3 อันแล้ว แล้วยางรัดผมไอตัวตุ๊กตาของหนูเขากัดจนพังอ่ะทุกคน ฮัลโหลอยากคุยด้วยเดี๋ยวงับแมว <laughs> เขางงว่าหนูทำเสียงอะไร
เขาไม่งับแมวหรอกค่ะเขามีแต่โดนแมวงับ
โดนแมว <laughs> โดนแมวตะงบ
เขาตะปบลูกตะปบ
ตัง จะปบ มีท่านใดอยากให้ FC โกรันช่วยโปรโมทสินค้าไหมนั่นน่ะสิคะมีใครอยากให้หนูช่วยไหมคะ เจ็บอย่าข่วนได้ไหม ยังงงอยู่ว่าทำไมพี่นิกกี้ต้องขาวกว่าน้องครับ
พี่นิกกี้ไม่ได้ขาวกว่าหนูนะ หนูขาวกว่า
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นขาวกว่าล่ะ
อ้าวก็หนูขาว แม่ก็งง
แล้วหนูก็งงว่าทำไม FC ถามคืนนี้มารวมพลังบ้านเชลซีกันครับได้เลยครับเงียบก่อน
ได้ เชลซีสู้ๆเชลซี คืออะไรสิงโตเงินคามหรือปะ ใช่ไหม ใช่
ใช่ ไม่แมนยูครับ สิงห์บลูหยุดครับแม่
อะไรนะคะ
<laughs> หยุดครับแม่พี่เขาบอก น้อง
แม่ช่วยเชียร์กลายเป็นว่า
อย่าเอาแต่ใจ
กลายเป็นเขาไม่อยากให้แม่เชียร์
นั่นน่ะสิเชียร์ทีมหน่อยก็โดนเราอะ
กลุ่มพี่เมย์พี่วีเจวุ้นเส้น
อะไรนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
พอดีหนูไลฟ์แล้วคุณไม่ให้นั่งอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคแต่คุณแม่ทัน
ทันค่ะทันค่ะ
อ่าโอเคงั้นขำๆแล้วกัน
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเอาแล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันกดยังไงมันเริ่มยังไงนะ match ใช่ไหมโอเค
อ๋อ
งั้นพี่พูดคุยกับโกรันไปด้วยดีกว่าโกรันอันนี้อย่าเรียกป้าแป้งนะเรียกพี่แป้งก็พอโอเค
ได้ค่ะ
โกรันอายุเท่าไหร่ละคะ
หนู22ค่ะ
เอาแม่เข้ามาทักทายด้วยเร็ว
<laughs> คุณ
คุณแม่อยู่ไหน
แม่เขินค่ะเขาไม่ใช่ชอบออกกล้อง
เอาคุณแม่มาออกกล้องด้วยจะได้สวัสดีคุณแม่เพราะคุณแม่จำพี่แป้งได้
มามี
สายล่อฟ้าค่ะ
อุ้ย คุณแม่เก่งมากเลย <coughs> โกรันเขินอ่ะทุกคน ปกติหนูไม่ได้เงียบอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าก็ไม่ค่อยค่ะแต่ว่า นิดนึงค่ะ
ทุกคนบอกเอ็นดูน้องด้วยนะคะต้องบอกให้น้องเอ็นดูพี่แป้งด้วยนะคะ เพราะว่าโลก TikTok เนี่ยรุ่นเดียวกับคุณแป้งแน่ๆเลยไม่น่าใช่หมายถึงแม่น้องเขาหรือเปล่าคะคุณชื่อเจ
แม่หนูน่าจะแก่กว่า แก่กว่าค่ะแก่กว่า
โกรันเป็นเจ้าของเพลงติดฝนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวทำไมเขาบอกเจ้าของเพลงติดฝน
หนูชอบร้องเพลงติดฝนผิดเนื้อผิดท่อนค่ะ
เอาเหรองั้นพี่เปิดเพลงติดฝนดีกว่า ติดฝนเดี๋ยวกันนะอุ้ยมันพิมพ์ภาษาไทยพิมพ์ไม่ได้ด้วยอ่ะไม่เป็นไร เรา <laughs> พูดไม่ถูกเลยเพราะว่าน้องไม่รู้จักพี่แป้ง
หนูรู้จักค่ะแต่ว่า
อ่ะมีแฟนคลับบอกว่าหนูมีเพลงด้วยถูกเปล่าเป็นศิลปินของ Love Is จริงเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มีเพลงอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เพิ่งปล่อยมินิซิงเกิลมาเพลงหนึ่งค่ะ
ชื่อเพลงอะไรเอ่ย
ชื่อเพลงว่าไม่ง้อหรอกค่ะ
ไม่ง้อหรอกค่ะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว อุ้ยทุกคนรู้อะทุกคนที่ดูอยู่รู้หมดเลยแต่พี่แป้งไม่รู้
อุ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นน้องนิกกี้ณฉัตรเป็นน้องแท้ๆเลยไหม
ไม่ค่ะหนูไปฝึกงานกับพี่นิกกี้ช่วงปี3มาค่ะ
อ่าแล้วโดนพี่นิกกี้จีบด้วยไหม
อืมไม่ค่ะ
อ่ะงั้นให้น้องให้โกลันร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะร้องเพลงตัวเองให้ฟังได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ว้าว
ไม่ เปิดค่ะเปิดใน
อุ๊ย
YouTube หรือว่าร้องเลยค่ะ
ร้องสดได้เลยค่ะเพราะว่าเปิดใน YouTube ของพี่แป้งมันกดภาษาไทยไม่ได้อ่ะ
ได้เลยค่ะ อ๋ออย่าพูดชื่อเขา อืมปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่ ปีนี้ได้ช็อกโกแลต มากมายตอนเช้าคงก็มาส่ง DM ก็ได้ไม่หยุดโอ๊ยจะทำไง ปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่ ปีนี้ได้แก่ของขวัญ มากมายแม้จะไม่มีเธอแม้จะไม่มีใครก็ไม่เป็นไร ฉันซื้อได้เองแต่แต่แต่ไม่งอหรอก
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะเอ้ย ขอบคุณ
อะไรเนี่ย อะไรอะภูเขา
เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แป้งขอบคุณ
แต่ละพี่แป้ง
ด้วยนะคะ
โกโก
หนูไม่ได้ยินเสียงพี่แป้งเลยครับ พี่วินขอบคุณนะคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
พี่แป้งบอกว่าโกรันเป็นลูกพี่แป้งพี่แป้งบอกว่าโกรันเป็นลูกพี่แป้งได้เลย ถ้าพี่ตอนท้องตอนอายุ18อย่างเงี้ยโกรันก็เป็นลูกพี่เลย
หนูตอนนี้หนูเป็นน้องสาวได้ไหมคะ
เป็นน้องสาวก็ได้พี่ก็ไม่ได้อยากเป็นแม่หนูเท่าไหร่พี่ก็อยากจะเป็นแค่พี่อ่ะเป็นนาก็ไม่เอานะเป็นป้าก็ไม่เอาเป็นพี่เท่านั้น
เป็นพี่ค่ะ
เป็นพี่โอ้โหโกรันคะแนนโกรันวิ่งพุ่งไปขนาดนี้
แป้งยังไม่ พี่คนหมายถึงว่าแฟนคลับพิมพ์มาว่าพี่แป้งยังไม่แก่นะพี่เขาพูดแบบนี้
ขอบคุณค่ะแฟนคลับโกรันโหดมากเลยปาดพี่แบบชุดเลย
พี่แป้งยังสวยมาก หนูจะนานทีจะมาPK เหมือนกันค่ะ
เอาเหรอ
ปกติจะขึ้นไลฟ์คุยกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้ค่ะ
ทุกคนบอกโกรันสู้ๆโกรันสู้ๆดีใจนะคะที่ได้รู้จัก
โอ้ยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าออกเพลงในปีนี้ ขออนุญาตด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตฝากเพลง
ได้เลยค่ะได้เลย message มาได้เลยค่ะโกรันเป็นหลานพี่เบนพรชิตามีคนพิมพ์มาบอก
ใช่
อ่าโอเคพี่เตรียมตัวแพ้แล้ว
<laughs>
ปาดแบบสุดยอดมากทุกคนบอก
นานๆทีเขาก็จะส่งแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ดีมากค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่แพ้ได้ค่ะให้หนูชนะไปพี่ต้องขอขอบคุณเมเมอีกเช่นกันติ๊กเคปอนศักดิ์อิมก้อยพออาบีเจมพิรพัฒน์โยเกิร์ต ปุ้มสุมิตราคุณอันแล้วก็ขอขอบคุณน้องโกรันด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แป้ง
โอเคค่ะบ๊ายบายปักสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่แป้ง
เนี่ยพี่แป้งยังไม่มา
ฮะ
แป้งแพ้อ่านเป็น
อุ้ยขอโทษ
สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่พินขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอด้วย ขอบคุณเมื่อกี้ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ หนูตื่นเต้นวู หนูพูดไม่ออกเลยอ่ะ พี่พินขอบคุณนะคะ ตอนนั้นมันแบบอารมณ์มันหลายอารมณ์มากทุกคนมันแบบว่า แบบหนูก็เขินพี่แป้งอยู่แล้วด้วยเสร็จแล้ว <laughs> โลก แล้วพี่หนูกับเราคุยแล้วพี่เป็นก็ส่งมาหนูไม่รู้ว่าหนูควรจะแบบว่า ดีใจอันไหนก่อนดี แต่แบบหนูก็อยากจะดีใจ
ใช่พี่แป้งดูยังสวยไม่เปลี่ยน
ใช่พี่คือหนูอะ
หน้าเด็กมากหน้า
รูปโปรไฟล์ใน TikTok มันจะเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เห็น เออคนนี้น่าจะสวยก็เลยแบบว่า พา
อ๋อ
FC ไปเจอพี่ๆสวยๆ หนูเปิดมา หนูก็ คุ้นๆแล้วนะ คุ้นๆ โอ้ยพี่วินขอบคุณนะคะ พี่วินขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ
เนี่ยหาชื่อเลย
แล้วก็ขอบคุณพี่
สอง
2-1นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ป่องนะคะ ขอบคุณพี่นาบี พี่ทะเลด้วยนะคะ พี่บีด้วย พี่เต้สิงห์ดำด้วยนะคะ พี่บอลนะคะ พี่โมชีด้วยนะคะ พี่เดอะวัน พี่จิมมี่ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ สุดยอดทุกคนสุดยอดมากเลยค่ะ ใช่แสดงละครกับพี่เจี๊ยบไหมคะ
พี่เจี๊ยบ
หนูเหรอคะถ้าหนูใช่ไหมคะ หนูยังไม่เคยเล่นละครค่ะ ชวนนาเบนนาเบนไลฟ์อยู่เหรอคะ
อืมเดี๋ยววันไหนเออเออเดี๋ยววันไหนบอกทักไปบอกนะเบนดีกว่า
เออวันไหนหนูชวนนาเบน ดีกว่า ไหนมีสาวๆคนไหนอีกไหมหนอ
ตื่นเต้นจริง
จริงหนูจะพูดไม่ออก วงแลน อุ้ยหนู วงแลน พอแล้วค่ะ หนูรอให้คนชวนหนูดีกว่า ชวนพี่แบงค์ปิเหรอคะ หนูขอดูก่อนนะ
วงแลนกำลังดัง
ใช
วง่แลนคืออันไหน
คือใครอะคะ
อ่ะเหรอ
ลองดูไหมคะเมื่อกี้ ขึ้นอยู่
นี่ไงพี่ๆเขาเชียร์วงแลน
ออฟไลน์ไปแล้ว เมื่อกี้เขา on อยู่อะ
อ๋อ
หนูหาคนขึ้น
อ่ะคุยกับพี่แบบ ซ้อมลบ
ซ้อมรบค่ะทุกคน
ไอ้เต้าโคลัน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เป็นวงวัยรุ่นเพลงสนุกสนุกกดชวนไม่ทันเขาลงไลฟ์ไปแล้วอะค่ะทุกคน
โยโย่น่ารัก
หนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้บอกเลยนี่กันแล้วกัน โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลา
จะต้องซ่อนหลังนี้ด้วยนะ
สักสามซ้อนล่ะ
โดนเลยไม่ซ่อนเลยนะ
ซ้อนล่ะ
ละ
ทำไมไม่ขึ้นแล้ว นาเบน TikTok ชื่ออะไร
ไม่น้องเอาไลน์ น้องเอาอันเนี้ยทักไปถาม
ถามนาเบนก่อนใช่ไหม
เออโทรหานะเบนก่อน
แต่ว่าถ้าหนูอะ ชวนไปเลยแบบนาเบนกำลังไลฟ์อยู่ เขาน่าจะไลฟ์ขายของหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่นะเบนถ้าเขายังไม่ได้ ต้องทักไปทักไลน์ไปถามก่อนนะเบนไลฟ์อยู่หรือเปล่าคะ
อ่ะหนูจะพิมพ์ใน TikTok ว่านาเบน
ไม่ใช่ หนูต้องทักละทักแอปเขียว
ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช้แค่2กล่องก็พอ แต่ถ้าพี่บอกว่าเวอร์ชันนี้พี่ยังไม่พอใจ
ไม่เป็นไรเราเปิดแอปพลิเคชันเขาคือ TikTok
มีคนบอกว่า
อ๋อเขาบอกนะเบนไลฟ์อยู่
อ๋อ นี่ไง แต่นะเบนขายของอะเปล่า
แล้วน้องก็ดูสิเขาค่ะ
อันนี้ใช่ TikTok นะเบนจริง
190
ไม่ใช่นี่ นี่
นี่ไง MICKBE
อ๋อ Mix เบน
อุ้ย FC ยังรู้มากกว่าเราอีกอ่ะ
ตายแล้ว
ดีจะได้ไปช่วยนะขายของไงคะ
เออ ได้ค่ะ ทำไมไม่เห็นขึ้นนะเบนเลยอะ มิกเบนแล้วก็
ด่าคนพูดว่าหนูดำ จริง เราสวยในแบบของเราลูก
BENZ
ซุปเปอร์โมเดล ทั้งโลกเยอะแยะเลยผิวดำสูตรนี้ไทรอยด์เป็นพิษทานไม่
P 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 ด้วยเหรอ
เราสวยในแบบของเราลูก
ได้นะครับ
พี่ก็เป็นนางเอกดำเหมือน
อย่าเพิ่ง
อ๋อเขาขายของอะทุกคนนะเบนขายของอยู่อะ ไว้รอบหน้าดีกว่า
ไว้ก็บอกก่อน
ต้องบอกล่วงหน้าหนูคิดว่านาเบนขายของอยู่ค่ะ
ก็พี่เขาบอกอยู่ พี่เขาพิมพ์บอกอยู่ว่าขายของอยู่
ว่าขายของ หลานจริงไหมนะจริงค่ะ ของแท้ น้องรันได้สักคิวไหมสักค่ะ สักแต่ว่าไม่ได้ไปเติมสีมาปีหนึ่งแล้วอะค่ะ เริ่มแบบ ไม่เห็นรอยแล้ว เห็นแค่ตรงนี้นิดหน่อย แต่ว่าจริงๆรันแบบมีขนคิ้วอยู่แล้ว แต่แค่อยากให้มันแบบ เป๊ะขึ้นโดยการที่ไม่ต้องเขียนคิ้วเลย ไหนพี่ขา หนูอยากลอง PK กับคนอื่นๆบ้างที่เขา PK เยอะๆอะ หนูต้องชวนใครคะ ขายของทุกวัน อ๋อ
อุ้ยเก่งอะ
เก่งเก่งเกรงใจ
ไม่อยาก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอนาเบนสัก2 นาที ไม่ต้องชม
คือกับพี่กามินเราเชิญไม่ได้นะเพราะว่ามันอยู่คนละแรงกัน
ใช่อยู่คนละแรงกันค่ะ วันหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันละกัน
พี่นิวบอกว่าให้กดมั่ว
ลองดูไหมล่ะคะสักครั้งหนึ่ง
ๆเออลองดู ถ้าได้ผู้ชายล่ะ
ออกเลย
เออ
ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันละกัน
อ๋อนี่ไงพี่เขาบอกชวนแบบสุ่ม ลองกดไปก่อน